ดินแดนเห็ดละโงกโคกจักจัน ดอกกระเจียวไข่มดแดงแมงแคงแซบ
ผมผู้ใหญ่บรรเจิดวังกะธาตุอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านปลาปากหมู่ที่สองมาแล้ว สิบเอ็ด ปี ครับ
ปัญหาในหมู่บ้าน ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าว และก็เชิญเข้าร่วมประชุมประจำทุกเดือน และนอกจากนั้นยังมีการลงพื้นที่เพื่อที่จะได้รับรู้รับทราบปัญหาอย่างแท้จริง
ครับผมวันนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประชาสัมพันธ์ตอนที่ประชุม ประชุมชาวบ้านในหมู่บ้านครับในหมู่บ้านก็นำโครงการภารกิจของจิตอาสาเนี่ยนะครับเข้าวาระที่ประชุมเพื่อบอกกล่าวให้กับชาวบ้านนะครับบอกกล่าวชาวบ้าน เกิดความตระหนักมีจิตใจ เออเป็นจิตอาสาและก็เชิญชวนให้ ชาวบ้านนี่ ให้สมัครเข้าร่วมจิตอาสา
ครับ
เป็นจิตอาสากัน
ผู้นำที่ริเริ่มให้คำปรึกษา สนับสนุน และก็พัฒนากลุ่มอาชีพต่างๆในหมู่บ้าน หลังจากที่ได้รับงบประมาณ จากสำนักงานเทศบาล และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในช่วงนี้ มีการ ทำเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือ แล้ว ทำผ้า หน้ากากอนามัย โดยกลุ่มสตรี ได้ร่วมกัน เย็บ หน้ากากอนามัย ช่วยเหลือสนับสนุน ตามงานพัฒนาโครงการ ในหมู่บ้าน ในช่วง โรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็นำ ชาวบ้านในชุมชนนั้นมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรอง ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านชุมชน ก็มีการ ให้การสนับสนุน น้ำดื่ม เครื่องดื่มหรืออาหาร พอที่จะ เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นในด่านที่ มีการตั้งแต่ละวัน ส่วน ในความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในหมู่บ้านนั้น ได้เชิญชวนชักชวนให้พี่น้อง ร่วมกันเสียสละเวลา มาในการพัฒนาหมู่บ้าน ทำความสะอาด แหล่งเพาะพันธุ์ยุงต่างๆในช่วงฤดูฝน และการพัฒนา ในสถานที่ สาธารณประโยชน์ต่างๆร่วมกันด้วย
ผู้ใหญ่ประเจิดก็พาลูกบ้านไปร่วมงานเป็นประจำทุกครั้ง
มีโครงการ
เช่นโครงการปลูกต้นไม้ เนื่องในวันเฉลิมพระเกียรติ ทำความสะอาด สาธารณประโยชน์
มีอะไรบ้างครับ
เช่น เช่นวัด ห้วยหนองคลองบึง ถนน และโรงเรียน
เป็นผู้ประสานงานระหว่างองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการประสานงานนั้น ประชุมประจำเดือนจะได้รับข้อราชการจากท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน จากนั้นก็นำข้อราชการที่ได้รับลงในพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องได้รับทราบ ในการประชุม พี่น้องชาวบ้านในทุกๆเดือน และก็นำข้อปัญหาที่พี่น้อง ชาวบ้านในชุมชน ได้รับผลกระทบต่างๆนำเสนอ ต่อท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่เกี่ยวข้อง และติดตาม ผลการประสานงานว่าถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ มีปัญหาเกี่ยวกับ การหมิ่นสถาบันใน ระบบในโซเชียลมีเดียต่างๆได้มีการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้ รับทราบข้อมูลปัญหาที่แท้จริง ไม่ให้มีการหลงเชื่อ คำกล่าวอ้าง โดยที่ไม่ได้คัดกรอง ทำความเข้าใจ ฉะนั้น พี่น้องประชาชนจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง จากนั้น ก็นำ ผลการ ทำความเข้าใจเสนอต่อ ท่านหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บังคับบัญชาเบื้องต้นคือท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตามขั้นตอน
เมื่อมีโครงการจิตอาสาพวกเราซึ่งเป็นตัวแทนของจิตอาสาในชุมชน ต้องแต่งกายให้ถูกต้องเพื่อเป็นแบบอย่างในในชุมชนเสมอค่ะ
สาเราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี